สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับตัวนี้เป็นแวนนะครับรุ่นพิเศษนะครับเก้าสิบแปด Diamond Check นะครับ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับอ่าก็ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะเป็น slip on นะครับตารางแดงนะครับ มาพร้อมกับสกรีนแวนข้างๆสีเขียวนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นสกรีนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสกรีนอาจจะเป็นสกรีนเคลือบเงานะครับ อาจจะมีเงาๆนิดนึงนะครับอาจจะไม่ด้านนะ ข้างหลังก็เหมือนเดิมนะครับตารางสีดำขาวนะครับป้ายสวยเลยนะครับป้ายขาวดำอ่าก็เหลือไม่กี่คู่แล้วนะครับตัวนี้ก็เอามาเซลล์ให้นะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหรือประมาณ สองพัน นิดๆนะครับ สองพันแปดร้อย นะครับ อ่าก็ยังไงสนใจทักมาได้เลยนะครับตัวนี้รุ่นเก่าแล้วเอามาลดราคาให้นะครับ อ่าราคาป้ายนะครับ สามพันสี่ร้อย บาท ดูแบบอื่นได้ที่ ไลน์ นะครับก็จะมีรูปให้นะครับ แอท เค อาร์ โอ เอ็น นะครับจะมีรูปพร้อมราคาทุกรุ่นเลยนะครับสนใจรุ่นไหนทักมาได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันส่งของทุกวันนะครับไม่ขายของปลอมนะครับเสียชื่อร้านนะครับสวัสดีครับ